ซอยู่ทงสิดอมักยังนี่มักดีไอ้เหมือนคําว่าคันเจ้าสิว่าพวกานีบ่มาโอ้เข้ากันอยู่แสดงว่เมาแล้วบอยากพับไปาคเข้าใส่ในาบ่าับ เอาฮ็ไม่แล้วแม่นั่นน่ะคือแล้วคือแล้วสุดท้ายสัเจ้าก็เป็นไม้ สวัสดีบุญเกลียวขอเวลาเก้าโมสิบปนอนเ่าองให้เจ้ามีสองคนเลยดิเล่นห้องกิ่ว่าเสียง เขาใจอะไรเขาใจเธอดี